เราจะแยกไม่ได้ว่า ตรงไหนคือต้นทุนตรงไหนคือกำไร แต่หลักการมุรอบาฮะห์นั้นเป็นหลักการที่จะต้องแสดงข้อเท็จจริง ให้ลูกค้าได้ทราบ เพราะว่าการขายในลักษณะนี้จะเป็นสิ่งที่จูงใจให้ ลูกค้านั้นซื้อสินค้า นะครับเช่นเสื้อเมื่อกี้นี้ พ่อค้าบอกว่าเสื้อตัวนี้ฉันซื้อมา100 บาท บวกกำไร50 บาท นะครับถ้าหากลูกค้าเห็นชอบ ก็ซื้อ ถ้ายังไม่ชอบใจไม่พอใจก็ไม่ซื้อ เขาบอกว่าบวกราคากำไรมากเกินไป นะครับนี่คือหลักมุรอบาฮะห์ ก็คือการ mark up กำไรเข้าไปในราคาต้นทุนแต่ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบเพราะฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่า พ่อค้าที่ชอบใช้คำสาบานในการค้าขาย วัลลอฮิแล้วจะใช้คำว่าวัลลอฮิ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เสื้อตัวนี้ฉันซื้อมาแล้ว100 บาทฉันเอากำไรท่าน20 บาทขาย120 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเขาแจ้งแสดงราคาที่เป็นเท็จ การซื้อขายเขาก็ไม่มีบารักัต อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่เพิ่มพูน การซื้อขายของเขา นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหลักของมุรอบาฮะห์นั้น ข้อสำคัญก็คือผู้ขายจะต้องแจ้งราคาบวกด้วยกำไรอย่างชัดเจน เพื่อการตัดสินใจของลูกค้าว่าต้องการ สินค้านี้หรือไม่ หรือลักษณะหนึ่งก็คือลูกค้าแสดงความจำนงอยากจะได้สินค้านี้ ฝ่ายผู้ขายไปจัดซื้อสินค้าชนิดนี้มาแล้วก็มามอบ ส่งมอบมาขายให้ นะครับแล้วก็มีส่งมอบมีการรับกันโดยบวกกำไรอย่างชัดเจนนั่นคือหลักมุรอบาฮะห์ซึ่งมันก็จะมีหลายรูปแบบ นะครับการซื้อขายแบบมุอากอตอก็คือมุอากอ นะครับแบบไม่ได้มีการอาการใดๆสิ้นเราไปนั่งร้านกาแฟ แก้วหนึ่ง คนขายกาแฟก็ชงมาให้มีขนมวางอยู่เราก็หยิบทานออกจากร้าน จ่ายเงิน ไม่ได้มีอาการไม่ได้มีการพูดจาอะไรกัน นะครับอย่างนี้ก็นักปราชญ์ก็บอกว่า อภัยให้นะครับในเรื่อง ที่มันมีมูลค่าเล็กน้อยถ้าเรื่องใหญ่ๆไม่ได้นะครับต้องมีอาการที่ชัดเจน และสิ่งเหล่านี้นะครับมันมีอยู่ในตำราฟิกฮ์ที่ว่าเมื่อเราตั้งสถาบันการเงินเช่นสหกรณ์นะครับเราก็สามารถที่จะนำเอา เรื่องที่ของเรามีอยู่แล้วนี่แหละมาปฏิบั เพราะที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราได้แต่ศึกษาเล่าเรียนแต่เรายังไม่เคยนำมาปฏิบัติจริง ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุฎอเราะบะห์เรื่องของมุรอบะฮะห์เรื่องของกอรฮะซัน การกู้ยืมการยืมโดยไม่มีดอกเบี้ย มันซัลลซียุกริดุลลอฮะกอรฎันฮะซะนัน นะครับแล้วก็เอามาจากอัลกุรอานแต่กอรฎันฮะซันในกุรอานที่พูดไว้ทั้งหมดนั้นจะเกี่ยวกับเรื่องการทำซอดาเกาะห์การยกให้ไปเลยนะครับเราก็เอาตะบัรรุกเอาตะฟาอุลจากกุรอานนั้นเป็นการให้ยืม โดยไม่เรียกเงินเพิ่มใดๆทั้งสิ้นยืมไป1,000 บาทคืนมา1,000 บาทยืมไป10,000 บาท ก็เอามาคืน10,000 บาทเป็นการให้ยืมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเพื่อจะไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่มีความจำเป็น ที่เราดูว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้วางระเบียบวินัย ในทางการเงินเอาไว้ สำหรับคนที่มีหนี้ นะครับมีคนมาแจ้งกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีผู้ตายมีผู้เสียชีวิต ท่านรอซูลบอกพวกท่านทั้งหลายจงไปละหมาดศพของเขาแต่ท่านไม่ไป เพราะท่านรู้ว่า ชายที่เสียชีวิตนั้นมีหนี้สินติดอยู่ ท่านอบูกอตาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งอยู่ในที่นั้นด้วยบอกว่าสำหรับคนนี้ มีหนี้สินอยู่ติดอยู่ที่เขา2 ดีนาร์ฉันเป็นผู้รับประกันใช้หนี้แทนเขาเอง ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงไปละหมาด นะครับคือถ้าเราเอาตัวอย่างอย่างนี้มาพิจารณาดูว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็คือเพื่อเป็นบทเรียนสอนว่าคนที่มีหนี้มีเงินแล้วไม่ยอมใช้นะครับหรือเขาเสียชีวิตไปยังไม่ได้ใช้หนี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์จะไม่ไปละหมาดให้จนกว่าจะมีผู้ ประกันใช้หนี้แทนให้เขา ก็เพื่อรักษาระเบียบวินัยทางการเงิน ลูกหนี้ ที่ยืมไป เอาไปใช้แล้วถึงกำหนดเวลาก็ต้องมาชำระ ถ้าหากว่ายังไม่มีชำระก็มาผัดผ่อนได้เพราะอัลกุรอานได้กล่าวไว้แล้วว่าอินกานะซูอุสรตินฟะนะซิเราะตุนอิลามัยซะเราะห์ ถ้าลูกหนี้จนก็รอไปจนกว่าลูกหนี้จะมี นั่นคือลักษณะของการ กู้ยืมที่ มันเป็นกอรฮะซัน นะครับลูกหนี้ยืมไปแล้วยังไม่มีใช้ก็ผัดผ่อนไปรอไปจนกว่าเขาจะมีแล้วก็เอามาใช้ ทีนี้ลูกหนี้ก็ไม่ใช่ว่าเมื่อถึงกำหนดใช้แล้วก็หายหน้าไป นะครับเจ้าหนี้ก็ไม่สบายใจ ก็มาบอกมาแจ้งว่ามันเป็นยังไงนะครับที่ยังไม่มีเงินมาใช้เพราะว่า มันมีภาระมีความจำเป็นอะไรก็ เอามาบอกกล่าว นะครับก็จะได้หาทางแก้ไขเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วทุกคนมายืมแต่ไม่มีคนมาใช้ มันก็อยู่ไม่ได้นะครับสถาบันการเงินก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันท่านรอซูลได้วางระเบียบวินัยไว้แล้วมัตลุลกอนีรุมุน การเบี้ยวหนี้การผัดวันประกันพรุ่งมีเงินแล้วไม่ใช้อัลกอนีลูกหนี้ที่รวย แล้วไม่ยอมใช้หนี้ถือว่านั่นคือการวอลเล็ตนั่นคือการทุจริตการโกง นะครับ นี่ก็คือมาตรการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้วางเอาสิ่งเหล่านี้ไว้การที่เรามีสถาบันอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีพวกเราก็จะต้องร่วมมือกันและก็ช่วยกันประคับประคองผลักดันให้สหกรณ์ อิสลามอามานะนี้เติบโตนะครับมีเงินที่จะเข้ามาหมุนเวียนเพื่อที่จะมาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องในด้านต่างๆตลอดถึงเรื่องการทำธุรกรรมต่างๆได้อย่างกว้างขวาง นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องร่วมมือกันก็คือใช้หลักตะอาวุน นะครับก็ ขอแสดงความยินดีนะครับต่อท่านเชคริฎออะห์มัดซามาดีและก็คณะกรรมการ ตลอดถึงพี่น้องที่เป็นสมาชิกสหกรณ์อิสลามอามานะฮ์ทุกท่านในที่นี้ว่าเราได้เดินมาถูกทางแล้วเราได้มาร่วมมือกัน ก่อตั้ง นะครับสหกรณ์แห่งนี้ก็เพื่อที่จะได้ให้เป็น สถาบันการเงินของมุสลิมที่เราจะเข้ามาใช้บริการเราจะมาฝากมาร่วมเป็นมุชารอกะห์เป็นสมาชิก นะครับได้อย่างสบายใจเพราะปลอดจากดอกเบี้ย 100% ขอแสดงความชื่นชมและขอแสดงความดีและขอเปิดตัวสหกรณ์อิสลามอามานะฮ์นะครับณ บัดนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านประธาน พิธีวันนี้นะครับ ครับในระหว่างนี้นะครับขอเชิญคณะกรรมการบริหารทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ตรวจทั้งสองท่านด้วยนะครับร่วมถ่ายรูปร่วมกันกับประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครครับ ครับขอเชิญครับกรรมการบริหารทุกท่านเลยนะครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันเชิญครับ
เรื่องของกลุ่มบุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ได้เป็นเรื่องของสถาบันสงฆ์สถาบันพระ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับเราก็อย่าไปติดว่าศาสนาเนี่ยจะต้องอยู่กับคนแก่ นะครับจะต้องไปอยู่กับบรรดา อุสตาซทั้งหลายนะครับจริงๆแล้วศาสนาเนี่ยมีมาอย่างมนุษย์ทุกคน ถ้าสิ่งใดที่บรรดาพวกครูทำอิหม่ามทำนะครับพวกสงฆ์ทำนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ย คนที่อยู่ทั่วไปสามัญชนคนทั้งหลายก็ควรจะต้องทำด้วย เหมือนกับเรื่องการถือศีลอดเนี่ยนะครับ มันเป็นของดีละหมาดเป็นของดีเพราะฉะนั้นมันก็ควรที่จะต้องปฏิบัติกันทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ใน รูปร่างหน้าตาหรือฐานะอย่างไรก็ขอให้เราได้ปฏิบัติศาสนากันทุกคนนะครับเพราะว่าศาสนาถูกประทานมา เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มี ความสุขมีความเจริญในโลกนี้และก็ได้รับความเจริญรอดพ้นในโลกหน้าด้วย ซึ่งเรื่องนี้ผมเน้นเป็นประจำเวลาผมพูดนะครับในการบรรยายให้แก่ผู้ที่สนใจอิสลามฟัง
สหกรณ์เอาไปทำอะไร
นะครับไปนี่เขาไม่เอาเงินดอลลาร์ไปนะครับ
สหกรณ์ตอนนี้ยังไม่มีโครงการอะไรเลย
คุณเอาผ้ากระเต๊ะไป
ยกเว้นโครงการเดียวคือโครงการมุรอบาฮะห์คือการ
เงินดอลลาร์ไม่เอาไป
ซื้อมาขายไป
นะครับเอาผ้ากระเต๊ะไปขายที่นู่นเพราะว่าไปอยู่มักกะเนี่ย
ครั้งหนึ่ง
คุณขายอะไรคุณก็ขายได้
ครับ
แต่เอาเงินดอลลาร์กลับประเทศ
ลูกค้า ที่ต้องการ
เห็นไหมฮะ
มุรอบาฮะห์
เขาทำกันแบบนี้มาเลเซียเขาจัดระเบียบ
แล้วได้กำไรอย่างเช่น ลูกค้าต้องการซื้อรถ 300,000ใช่ไหมฮะ
แต่บ้านเราเนี่ย ไม่มีการจัดระเบียบ
ทางสหกรณ์ไปซื้อรถเงินสด 300,000 บาท
วุ่นวายไปหมดทุกวันนี้ก็ยังวุ่นวายไม่จบอยู่ในเรื่องการไปทำฮัจญ์
แล้วก็ไปขายลูกค้าคนนั้นน่ะ 350,000 ยกตัวอย่างนะให้จบครั้งหนึ่ง
เพราะอะไร เราให้ข้อมูลตั้งแต่แรกๆเนี่ยผิดละ เราไปบอกว่าประชากรมุสลิมเมืองไทยมี10 ล้านคน
เฉพาะของเด็กตอนนี้คือเราสามารถ
คุณเอาตัวเลขมาจากไหน
ได้แค่ 3,500แล้ว
ไม่มีพื้นฐานความเป็นจริงเลยคุณนั่งเพียนเนี่ย
ก็เราจะมีอีกทีนึงคือ เราต้องเพิ่มของกู้
อันนี้ผมรู้มาแต่ผมไม่พูดนะครับว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลนี้ผมรู้ว่าคนได้ยินกับหู
เราต้องมีของ
เขาประเมินยังไง จำนวนมัสยิดในประเทศไทยมี 3,000 มัสยิด กะคร่าวๆว่ามัสยิดละ 3,000 คน แล้วก็คูณเข้าไป ก็ได้จำนวนประมาณ9 ล้านคน10 ล้านคนแล้วเอาตัวเลขเนี้ยยื่นไปเพื่อที่จะขอโควต้าฮัจญ์เท่านี้เอง พื้นฐานไม่มีความเป็นจริงนะเมื่อคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดส่วนอื่นมันก็ผิดมันถึงได้วุ่นวายไง กิจการงานศาสนาใดๆก็แล้วแต่ ที่คุณทำโดยที่ไม่มีความอิคลาสไม่มีความบริสุทธิ์ใจรับรองได้คุณไม่มีความจำเริญและคุณจะมีแต่ปัญหา แล้วก็จริงๆประเทศไทยเรา นะครับก็มีปัญหาไม่จบสิ้นเรื่องของการทำฮัจญ์ไม่จบสักทีหนึ่ง ในขณะที่ว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเราเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยขอดุอาอัลลอฮฺได้โปรดประทาน ความรู้ ความเข้าใจฮิดายะห์ความเจริญก้าวหน้านะครับให้แก่สหกรณ์อิสลามอมานะฮ์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ครับในโอกาสนี้นะครับขอเชิญเชคเกดออัลมัดสมัดีนะครับประธานกรรมการสหกรณ์อิสลามมานะครับมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์บรรจงเบญจสันครับ อาจารย์ได้ให้ความรู้มากมายเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และก็ความเป็นไปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของ การให้ความตระหนักนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารการเงินการธนาคารนะครับที่มาของความเข้าใจผิดที่มาของสิ่งที่เราน่าจะเดินหน้าอย่างถูกต้องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอุปสรรค ที่ระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลามประสบ นะครับท่านได้ยกตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างชัดเจนมากนะครับตลอดจนแนวทางแก้ไขด้วยนะครับ พี่น้องครับเรายังคงเหลืออีก2สาระนะครับที่จะมอบให้กับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับเราจะนำท่าน ไปสู่การชมคลิปวิดีโอไม่ใช่คลิปนะครับคลิปหนึ่ง มันก็จะเป็นวิดีโอนะครับการให้ความรู้ ความยาวพอสมควรนะครับจากท่านประธานของเรานี่คือเชคอามัดสมาดีนะครับที่ พวกเรามีความตั้งใจที่อยากจะฟังนะครับว่าประเด็นอะไรที่เชคจะพูดให้กับพวกเราในวันนี้นะครับอยากให้น้องๆที่เตรียมสถานที่นะครับขอเชิญครับ
การด้านศาสนา ที่จะมีอำนาจสูงสุดนะครับในการกำหนดทิศทางของบริการต่างๆธุรกรรมต่างๆที่สหกรณ์อมานะห์จะได้ปฏิบัตินี่คือข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะครับระหว่างสหกรณ์อิสลามอมานะห์กับสหกรณ์อื่นๆว่าบอร์ดชะรีอะห์หรือ ผู้ที่ดูแลเรื่องความถูกต้องด้านหลักการศาสนาอิสลามจะมีอำนาจสูงสุดเด็ดขาดนะครับในการ อนุมัติหรือไม่อนุมัติ ธุรกรรมต่างๆในสถาบันอื่นๆนะครับก็อาจจะไม่มีนะครับบอร์ดชะรีอะห์หรืออาจจะมีบอร์ดชะรีอะห์แต่บอร์ดชะรีอะห์นั้นก็จะไม่มีอำนาจสูงสุดนะครับในการกำหนดทิศทางเหมือนที่มีอยู่ในสหกรณ์อิสลามอมานะห์ครับได้ยืมเงินมานะครับ ก็เลยได้นำเงินของซอดาเกาะห์ครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินที่ยืมเงินไป หมายถึงว่าถ้าท่านได้ช่วย เกื้อกูลอิสลามสหกรณ์อิสลามอมานะห์ แล้วเราได้นำเงินของท่านที่ร่วมมือมา ไปให้คนได้ยืมเงินของก้อนนี้เนี่ยไปใช้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ทำให้ทางศาสนาแล้วก็คืนมาเท่ากับท่านได้บริจาคนะครับได้ถือว่าบุญการบริจาค เพราะฉะนั้นบริการนี้เนี่ย เป็นบริการที่สำหรับทุกองค์กรจะรับประโยชน์แก่องค์กรนะครับเราหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับสหกรณ์อิสลามโดยมีความชัดเจนในการเรียกกำไรนะครับที่จะกำหนดในการซื้อขายสินค้าระหว่าง สหกรณ์อิสลามนะลูกค้าหรือกับสมาชิกหรือกับคนที่ต้อง ได้ใช้บริการของสหกรณ์อิสลาม พี่น้องคิดกับท่านเนี่ยสมมติว่าท่านลองมาใช้บริการกับสหกรณ์อิสลามนะก็จะพบว่ากำไรของเราที่ยิ่งต่อท่านนะครับก็มี คำนึงนะครับถึงสภาพเศรษฐกิจของสังคมและก็สภาพของบุคคลที่จะมาใช้บริการด้วยสภาพสินค้าที่ท่านซื้อว่าเป็นประเภทไหนเหล่านี้ทั้งหมด